วัดลำพูนครับจัดงานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวเพื่อเทิดพระเกียรติพระนางจามเทวีและส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ ที่บริเวณประตูท่านางนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายชาตรีกิติธนดิตปลัดจังหวัดลำพูนนายสุนทรรุ่งโรจน์ท้องถิ่นจังหวัดลำพูนและนางบำเพ็ญเมืองมูลพัฒนาการจังหวัดลำพูนร่วมกันแถลงเตรียมจัดงานสักการะพระแม่นางจามเทวีและงานฤดูหนาวจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์เมืองลำพูนผู้ทรงก่อตั้งนครหริภุญชัยมาแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีและส่งเสริมการแสดงศิลปวัฒนธรรมรวมถึงกระตุ้นการท่องเที่ยวซึ่งงานจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ สองถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ลานเอกชนบ้านแม่สารป่าแดดตำบลเวียงยองในตัวเมืองลำพูนครับ
ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจไปไปดูกิจกรรมภายในงานกันหน่อยนะคะ กิจกรรมในงานจะมีพิธีบวงสรวงพระนางจามเทวี การฟ้อนผู้สูงอายุ การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี Smart Boy and Girl to be Number One ลำพูน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ การประกวด Queen Beauty ลำพูน การประกวด Mister ลำพูน สองพันยี่สิบสอง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โอท็อป และไฮไลท์ของงานในปีนี้ คือการประกวดนางสาวลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังร่วมรุ้นรางวัลการออกสลากกาชาดการกุศล และมัจฉากาชาดรุ้นรับรางวัลมากมาย มูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาทค่ะ
ครับ